หลายเฮาสิพาเลาะในวังสะพุง และสิไปเว้าจ๋าสำเนียงวังสะพุงกับพี่น้องบุงสไลครับผม ไปพร้อมแล้วตามอึงมาครับผม
ว่าเป็นผีกันเอาคุยกันธรรมดาสิวะ
เมื่อนี้ มาพ่อพี่พ่อน้องชาวบุงสไลอำเภอวังสะพุงครับผม ซึ่งมีสำเนียงเว้าเป็นเฉพาะตัวเพิ่นเอิ้นว่าเว้าวังสะพุงแม่นบ่
เว้าวังไทวังสะพุง
เว้าวัง ไทยวังสะพุง
ไทวังสะพุง
เออ
จ้าวังสะพุงเว้าแบบนี้
เว้าวังสะพุงสิเว้าแบบนี้
เว้าบ่คือไทเลยทั่วไป
บ่เคยเลยก็ป้อง
แต่วังสะพุงนี่อยู่ในเขตอำเภอนี่ก็บ่เว้าบ่คือกันบ้านนาหลักกับสำเนียง
เฉพาะในเขต
มันน่ารักกลับไปแบบนึง
ไปสำเนียงคนละสำเนียงน้องทั้ง
ไปแบบนึงน้องเว้าน้องกันนี่
สำเนียงสิบ่คือกันบ่
อันนี้เป็นสำเนียงบุงสไล
นี่สำเนียงบุงสไลบุงสไลสิเว้าแบบนี้แต่ว่าเว้าเสียงบ่ม่วนวังสะพุงเว้า
จ้า เว้าวังสะพุงนี่มันสิมีตั้งแต่บ้านอัน นาหลักมา หากเว้าสิเนอๆเด้
บ้านนาหลักก็ว่าบ้านนาหลักสิวางสีเว้า
ฮอด ตำบลวังสะพุง
บ้านนาลา
ช้าๆ
บ้านนาหลัก
บ้านนาหลักนะ
ตำบลวังสะพุงกับตำบลศรีสงครามสิเว้าคือ
สิเว้าช้าๆ
ครับผม
กันนะ
มันประมาณจาก20หมู่บ้านนี่เนาะครับเบ้าเนี่ยเนาะในจุ่ม
จ้าเว้าแบบนี้
แต่เว้า
นี่เนาะ
กันจ้า
จ้ะ
ครับผม ว่าสิเอิ้นจุ่มนี่ว่าจุ่มไทยวังสะพุงว่าซั่นว่านะ
จ้าไปวังสะพุง
ไทยวังสะพุง
ใช่
สิเว้าแบบนี้
สีวังใจห่อสามล้อ
สำเนียงแบบนี้
สิวัง
บ่ขี่
มาสำรอบอ
ย่างเอา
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 <laughs>
กันวะ
<laughs> สันว่า
เออ
แล้วเด็กน้อยเกิดใหม่ไงรู้ในเว้าเป็นบ่นี้นะ
อันบางคนก็เว้าเป็นบางคนก็เว้าบ่เป็นแต่แม่นี่ก็เขาให้เว้าวังสะพุงกะ
เว้าบ่เป็น
ให้ฝึกอยู่
ครูก็เว้าบ่เป็นครูบอกนะ แต่ก็เว้ากันเลยคือกันจะแหละเว้าวังสะพุงแก้มภาษากลางภาคกลางเด็กน้อยนะ
มันต้องหัดรุ่นใหม่เนาะ
มันต้องหัดเว้ารุ่นมันก็
ว่าซั่นมันสิจีบดิมันมีอยู่จุ่มเดียวนึงดิเนี่ย
จีบจีบอีหลี
เอากะว่าจิบแท้ๆเด็กน้อยคันเด็กน้อยสิเว้านะ
เอาหยัง
คันเด็กอันนี้สอนภาษาเลยพร้อมเนี่ย
แต่หลานฉันสิเว้าได้เบิดจ้ะ
โอ
เว้าใต้ก็ได้แล้วภาษากลางก็ได้
้ ว้า โอ้สุดยอด
เว้าวังสะพุงก็ได้
สุดยอด
เว้าได้หลานชายที่ขี่รถไปเล่นอยู่นะสิเว้าได้เบิด เว้าเบิดทุกภาษา
ใต้ ใต้ได้
ให้มัน
ใต้ก็ได้ตาเว้าใต้ได้ตาเลยได้แม่
ตา ได้เลยเลยได้ ยายได้แม่
เว้าด่านไทยเมี่ยงแบ่งได้พอ เว้าไทยได้ครู
จะไปไหน
แห่งได้หลายอย่างแห่งดีเนาะ
เออ
จะไปไหน
เว้าไทยเว้ากับครูเว้ากับยาย
อีลาสิ
แล้วมัน
เว้าไทย
ไปไหนเนี่ย
มีศัพท์เฉพาะของมีหยังคำเฉพาะบ่
แม่น คำบ่มีคำ
ที่ผม
เขาว่าภาษานี่นั่น คล้ายๆภาษากลาง
ภาษากลางภาษา
โอ
มั้นเว้าศัพท์แบบภาษากลางแต่เป็นสำเนียงไทยวังสะพุงซื่อๆ
เหนือ
ศัพท์อย่างไร อะไรทำไมนะ
แล้วผมเห็นหมู่ผมคนนึงว่าฮืกไง
เออ
เออ
ฮึกไงนี่คือว่า
คือท่า
ท่า
ท่า
ไง
ใหญ่
ไง
แล้วมันมีคำศัพท์เฉพาะ
ศัพท์เฉพาะคือกันฮึกไง
แบบ แบบฮืกไงมีคำอย่างอีกบ่ครับผม
สิฮิบองเสียเขาเอิ้นนะสิฮินะสิฮินะ
เพลงสิฮิบ่ สิฮิบ่นะ
สิฮิบ่นะ หืกใหญ่หั้นนะ สิฮิบ่นะ หืกใหญ่ บ่เว้านำมา
ห่ามเอ้ย หืกใหญ่เนาะ
หืกใหญ่ ห่ามเอ้ย หืก
เขาว่ากันนะ ผู้บ่าวผู้สาวนะ
ครับผม มันท่าใหญ่แท้ หืกใหญ่แท้บ่
มันหืกใหญ่
ครับผม
มันมีซ้างตินะ เขาเจ้าว่านะ มันหืกใหญ่แล้วมันมีซ้างติ
มันมีศัพท์หลายอยู่ ศัพท์อันที่เว้าแบบภาษาบ้านเฮานะ
แต่ผมว่ามันก็สิเริ่มจิบไปแล้ว ศัพท์ก็
มึงเก่งกะด้อเสีย มึงเก่งกะด้อกะเดี้ยเสีย
ครับผม
มันเก่งย้อนไปโรงเรียนเนี่ย อยู่บ้านเฮามันสิเว้าธรรมดาตะกี้นะ หลานสาวยายนะ แต่มันเว้าเป็นจั่งซี้ ฮอดเข้าโรงเรียน 2 ปี เข้าโรงเรียนบ่เว้าบ้านเฮาจักเทื่อ เว้าไทยเบิด จิบย้อนเนี่ย
ไปโรงเรียนแล้วเขาเว้าภาษากลางกันเลยเนี่ย
อ้าว เด็กน้อยนะ ซ่างเป็นแท้เนาะเฮ้ย
ซ่างเป็นบ่ได้หรอก
กลับมาบ้านแล้วพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็สอนเอาแน่ บ่ซั้นมันสิจิบเด้
มันสิเว้าไทยเบิด มันสิเว้าภาษากลางเบิด
เว้าอยู่ เฮาก็เว้าอยู่ แต่มันก็สิเว้านำเฮาอยู่ แต่ว่า
อันผู้สิบ่ดื้อเนาะ แต่หลานสองคนก็ยังเว้าบ่คือกัน แต่หลานชายสิเว้าได้เบิด แต่หลานสาวผู้นั่งอยู่นี่นั่นบ่ปานใด เว้านำยายอยู่ เว้าเลยนำยายอยู่ แต่หากบ่ปานใด
ลูกสาวอีฉัน
แต่หลานชาย
บ่มีลาว บ่มีลาวเลย
<laughs> เว้าไทยเบิดเลยเด้
เว้าลาวก็เว้าเป็นแล้ว
แต่หลานชายที่เก่ง สิเว้านำตากับอีพ่อใหญ่ไว้ไสจั่งซั้น สิเว้าไทย
มันใกล้ๆ สิจิบแท้ๆ เพราะว่าเด็กน้อยมันบ่ค่อยเว้านำเฮา
ครับผม
น้อยเนาะ
คันเฮาเว้านี่มันแค่ตำบลวังพุงแค่นี้นึง
มันมีสองตำบลนึงเด้ที่เว้านะ ตำบลวังสะพุงกับศรีสงคราม
แค่นั้น
คันเบิดรุ่นนี้แล้วรุ่นลูกรุ่นหลานบ่เว้ามันจิบไปซื่อๆ
แท้
ครับผม ฉะนั้นกันฝากพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนแล้ว ซอยสอนลูกสอนหลาน
นี่ก็สอนธรรมดานี่สอน
สอน เว้าวังสะพุงเด้อเฒ่าเด้อ นาวหรือนางนี่นะ
นางค่ะ
นาง <laughs> บ่ปันมูลให้เด้ บ่เว้าวังสะพุง
เว้าอยู่ค่ะนะ เว้าอยู่ สอนเว้าอยู่
2 ปี 3 ปี สมัครนี่ พอสมัครเนี่ยเพิ่นเว้าดีใจล่ะ ให้หลานเว้าลาวได้ เว้าในบ้านเฮาได้ ไปโรงเรียนบ่เว้าจักเทื่อ โอ้ย บ่ต้องหา
อ้าว
ไทยนะมันสิเว้าเองเป็นหรอก
ไทยมันสิเป็นเองดอกเนาะ
ภาษากลางนี่บ่กล้า บ่ต้องบ่หัด
บ่ต้องหัด
บ่ต้องหัด
ไปโรงเรียน
ไปเอง เป็นเองดอกครับผม
บ่ต้องเว้า
เว้าบ้านเฮาได้มันสุดยอดแล้วเนาะ เป็นต้นทุนทางภาษา เว้าได้หลายสำเนียง
แม่นว่ะ
ครับผม <laughs> วันนี้มายามพี่ยามน้องทางบุ่งสะไล มาพาพี่น้องจังหวัดเลยฟังภาษาสำเนียงวังสะพุง ที่คนทั่วไปเอิ้นว่าไทวังสะพุงครับผม ซึ่งไทวังสะพุงเนี่ย นักประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเพิ่นกำลังศึกษาความเป็นมาอดีตว่าไทวังสะพุงนี่ย้ายมาจากใด ซึ่งนักประวัติศาสตร์เพิ่นกำลังสิเขียนเป็นหนังสือออกมา
เพิ่นสิเขียน กำลังค่ะ กำลังค่ะ
สักครู่สิได้สืบค้นว่าไทวังสะพุงความจริงเป็นไทใด
จ้า เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังอยู่
อีกสักหน่อย กำลังอยู่ครับผม
กำลังเรียบเรียงอยู่
ครับผม
จ้า
วันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องบุ่งสะไลสุผู้สุคน ขอบคุณครับผม มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยวบ้านบุงสะไลครับผม เขตดินแดนวังสะพุง ศรีวังแจ้ห่อ สามล้อบ่ขี่ <laughs> ย่างเอาอีแม่ละว่าแล้วนะ มาเที่ยวบุงสะไลครับผม บ้านบุงสะไลนี่นะ เนี่ยเวิงกว้างใหญ่ไพศาล เขาเจ้าก็มาซีดเบ็ดกัน หว่างหนึ่งมีซีดเบ็ดนำก็จักได้บ่ได้บุ บ่ได้เบิ่งนำเพิ่น <laughs> บุงสะไล แต่ก่อนเป็นบุงเสือไล่หมาว่าซั่นว่า เว้าย่อๆ ว่าบุงเสือไล แล้วก็เปลี่ยนเป็นบุงสะไลจนฮอดปัจจุบันนี้ครับผม แล้วก็ไปเว้ากับพี่น้อง เว้าวังสะพุง จั่งใดก็ให้ซอยกันอนุรักษ์รักษาภาษาสำเนียงเว้าไว้เด้อ ให้ฮอดรุ่นลูกรุ่นหลาน อย่าให้มันกีบ ซอยกันสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ไว้ บ่ให้ถิ่มตายมลายสูญครับผม ฝากพี่ฝากน้องไว้ในเด้อ เข้าไปในยูทูบ กดค้นหาช่องเซียงอึ่งเที่ยวเลย แล้วก็ฝากกดติดตามให้หน่อยนะครับ จะขอบคุณมากมายและหลายเติบ ก่อนจากนะครับ ให้พี่น้องมีความสุขความเจริญกันสู่ผู้สู่คน ร่ำๆ รวยๆ งัวควายเต็มล้นตารางเฮือน ถูกหวยรวยลอตเตอรี่สู่ผู้สู่คน ผู้ข้าเซียงอึ่งขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม